สิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าสถานที่แห่งนั้นมีคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ นั่นก็คือศาลเจ้า เช่นเดียวกันกับชุมชนกุดีจีนแห่งนี้ ที่มีศาลเจ้าเกียนอันเกง หรือศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิม ศาลเจ้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในฝั่งธนบุรี ตั้งอยู่ระหว่างวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร และวัดซางตาครุฑเดิมเมื่อคราวสถาปนากรุงธนบุรี ชาวจีนที่ตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ปากคลองบางกอกใหญ่ ได้สร้างศาลเจ้าจำนวนสองหลังในบริเวณใกล้เคียงกัน คือศาลหนึ่งประดิษฐานเจ้าโจซือกง ส่วนอีกศาลประดิษฐานเจ้ากวนอู ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ได้ย้ายราชธานีไปยังฝั่งพระนคร ชาวจีนกลุ่มนี้จึงอพยพไปตั้งถิ่นฐานบริเวณตลาดน้อย จนจรดสำเพ็ง ทำให้ศาลเจ้าถูกทิ้งร้างและทรุดโทรมลงไปมาก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีชาวจีนฮกเกี้ยนกลุ่มหนึ่ง เข้ามารื้อศาลทั้งสองลงและสร้างใหม่เพียงหลังเดียว มีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นองค์ประธานหลัก พร้อมกับเรียกศาลเจ้าแห่งนี้ว่า ศาลเจ้าเกียนอันเกง นอกจากองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแล้ว ภายในศาลเจ้ายังประกอบด้วยสิ่งของล้ำค่าที่ได้รับการอนุรักษ์มากมาย ทั้งองค์เทพเจ้าต่างๆ อาทิ เจ้าแม่หมาโจ้ว และเจ้าพ่อกวนอู ที่ประดิษฐานอยู่เคียงข้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม โครงสร้างไม้แกะสลักเหนือผนังด้านหน้าศาลเจ้าที่มีความประณีตและสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ผนังด้านหน้ามีการเจาะช่องหน้าต่าง ขนาบช่องประตูทางเข้าอาคาร โดยช่องหน้าต่างมีการประดับไม้ฉลุเป็นลายเมฆและลายพันพฤกษา ที่ขดเป็นรูปมังกร ในขณะที่ด้านในก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังศิลปะแบบจีน มีภาพวาดเรื่องราวของสามก๊กครบทุกตอน บ่งบอกถึงฝีมือเชิงช่างของชาวจีนฮกเกี้ยนอย่างยิ่ง ส่วนหลังคาซ้อนกันสองชั้น สันหลังคาแอ่นโค้ง ตามแบบสถาปัตยกรรมหมิ่นหนาน ของชาวจีนฮกเกี้ยน มีรูปปั้นและเครื่องแต่งอันวิจิตรสวยงาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลเจ้าก็ได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น จากสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชาชูปถัมภ์อีกด้วย ศาลเจ้าเกียนอันเกง นับเป็นหนึ่งในศาสนสถานของชุมชนกุฎีจีน ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นพหุสังคม อันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนแห่งนี้ คือ สามศาสนา และสี่ความเชื่อ ผู้คนในชุมชนมีวัฒนธรรมประเพณีบางประการที่ไม่เหมือนกันบ้าง ตามหลักการในศาสนาที่แต่ละคนนับถือ แต่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสันติสุขมาเป็นเวลาเกือบ สองร้อย ปี